ดีป้าจัดกิจกรรม Coding Bootcamp and Roadshow และ Coding War พื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ภายใต้โครงการ Coding War Better Life สร้างฐานรากอนาคตประเทศไทย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า เป็นประธานเปิดกิจกรรม Coding Bootcamp and Roadshow และ Coding War พื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง กิจกรรมภายใต้โครงการ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย โดยมีนายฉัตรชัย คุณปิติลักษณ์ รองผู้อำนวยการใหญ่ ดอกเตอร์จักรนิต คุณานุรักษ์ ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการพัฒนากำลังคนดิจิทัล และนายรัฐพล นพวงศ์ ณ อยุธยา ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้จัดการสาขาภาคอีสานตอนล่าง รวมถึงคณะผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และคณะครูนักเรียน ผู้ปกครอง ประชาชนทั่วไปที่สนใจ ร่วมในกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ณ โรงแรมสุนีแกรนด์ และอาคารสำนักงานดีป้าสาขาภาคอีสานตอนล่าง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพลกล่าวว่า โครงการ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย เป็นโครงการส่งเสริมการสร้างระบบนิเวศดิจิทัล ที่พร้อมรองรับการพัฒนาทักษะด้าน coding โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวง อี ดี และดีป้า มุ่งมั่นส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้าน coding ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในทุกอาชีพ โดยให้ความสำคัญตั้งแต่การยกระดับทักษะครู ซึ่งถือเป็นเมล็ดพันธุ์ในการถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนรุ่นต่อรุ่น ที่จะเติบโตไปเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ช่วยให้ครูและนักเรียนสามารถเรียนรู้ไปพร้อมกัน กิจกรรม Coding Bootcamp and Roadshow ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคม และกิจกรรม Coding War วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม จัดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี นับเป็นพื้นที่ที่ สาม ในส่วนของกิจกรรม Coding Bootcamp จัดขึ้นสำหรับครูและนักเรียนจากโรงเรียนในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่ร้อย คน หนึ่งร้อย ทีม เพื่อเรียนรู้ทักษะ coding เข้มข้น ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจากผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลแถวหน้าของประเทศ ในหัวข้อต่างๆ ก่อนคัดเลือก สิบ ผลงานเด่นสู่การเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย ทีม เข้าร่วมการแข่งขัน Coding War รอบ final ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปิ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายน ก่อนเฟ้นหาสุดยอดผลงาน ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท และรับสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน coding เวทีระดับนานาชาติ อย่าง Seoul International Invention Fair สองพันยี่สิบสี่ ณ สาธารณรัฐเกาหลี ขณะที่กิจกรรม Coding Roadshow จัดขึ้นสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปที่สนใจ ซึ่งภายในกิจกรรมมีนิทรรศการและกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ coding รวมถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล จากกูรูที่จะมามอบความรู้ แลกเปลี่ยนแนวคิดและประสบการณ์ อัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีและนวัตกรรมผ่านเวทีเสวนา และการบรรยายพิเศษตลอด สอง วัน ส่วนกิจกรรม Coding War เป็นการเปิดพื้นที่ให้ครูและนักเรียนจากโรงเรียนที่สนใจ และส่งใบสมัครเข้าร่วมแข่งขัน นำเสนอผลงานและคัดเลือกสู่การเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน Coding War รอบ final เช่นกัน
โครงการนี้จริงๆเป็นโครงการดำเนินการ หนึ่งพันห้าร้อย โรงเรียนทั่วประเทศนะครับใน หนึ่งพันห้าร้อย โรงเรียนเนี่ยเรามีเป้าหมายในการยกระดับโรงเรียนครูละสองท่านก็ทั้งหมด สามพัน คุณครูนะครับคุณครูเนี่ยจะช่วยให้น้องๆได้ได้มีการศึกษาที่ดีขึ้นนะครับมีความรู้ความเข้าใจใน coding และไปต่อยอดในทั้งสายอาชีพนะครับที่จะไปในสายของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือแม้แต่สายคอมพิวเตอร์นะครับหรือแม้แต่การใช้ coding เพื่อชีวิตประจำวันอย่างน้อยเนี่ยเด็กแต่ละปีก็มาสัก สามแสน คนที่จะได้ความรู้เหล่านี้นะครับดีป้าลงไปทำงานก็คือลงไปยกระดับ infrastructure ทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย โรงเรียนให้มีอุปกรณ์มีเครื่องมือมีระบบการศึกษาใช้ในการสอนและก็การทำงานเรื่อง coding นะครับวันนี้เป็นกิจกรรมโรดโชว์ที่ให้คุณครูเนี่ยมาพร้อมกับทีมคุณครูที่อยู่ใน หนึ่งพันห้าร้อย โรงเรียนนะครับวันนี้ที่อีสานตอนบน หนึ่งร้อย ทีมก็จัดทีมกันมาไม่น้อยกว่า สี่ร้อย คนนะครับหนึ่งครูหนึ่งคนน้องๆสามคนนะครับมาทำงานแข่งขันกันที่นี่นะครับเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ช่วงชิงความเป็นของอีสานตอนบนจะได้สิทธิ์ทีมสุดท้ายแล้วก็ไปร่วมแข่งขันในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ไปเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขันของระดับภูมิภาคนะครับเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสร้างความตระหนักให้เรื่อง coding เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดและเกิดความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็บอกว่าการอ่านออกเขียนได้ด้าน ด้าน ดิจิทัล นะเขาเรียก digital literacy ให้กับคน คือตอนนี้ภาษาเขาเรียกคอมพิวเตอร์ภาษาดิจิทัลที่เรารู้รู้กันเนี่ยมาต่างๆเนี่ยเราเรายังไม่ค่อยรู้มาก เพราะฉะนั้นการส่งเสริมให้รู้เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องของการทักษะการคิดแบบวิทยาศาสตร์ นะให้คิดเป็นระบบแล้วคิดที่จะ คือคิดเป็นเนี่ยเพราะฉะนั้น coding เนี่ยก็เป็นเรื่องของการคิดแล้วก็เชื่อมโยงหาแหล่งที่จะได้ความรู้นะแล้วมาประยุกต์ใช้โดยเครื่องมือที่มันเข้าถึงง่าย อันเนี้ยแต่เราเนี่ยคนบ้านเราเนี่ย การบริโภคก็เรียกว่า smart device เนี่ยคือมือถือเนี่ยมันมี เกือบจะเรียกว่าประชากรอุบลเนี่ยล้านแปดแสนคนเนี่ย มีเกินกว่าจำนวนประชากรนะแต่ว่าการใช้แล้วการให้ก่อให้เกิดประโยชน์เนี่ยลงไปถึงระดับการศึกษาเนี่ยลูกหลานเนี่ยมีมือมือถือใช้ไปโรงเรียนนะแต่ว่าไม่รู้วิธีการที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษา เพราะฉะนั้นหลักสูตรหรือวิธีการให้เกิดการเ เรียนและการเข้าใจเกี่ยวกับ coding เนี่ยนะครับมันก็เป็นการปูพื้นฐานแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจว่าเมื่อมีความรู้เนี่ยเราจะคิดและทำอะไรได้ แล้วก็อยู่ใน ก็เรียกว่าการสนับสนุนที่มีหลายฝ่ายช่วยกันทำนะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่จะเข้าถึงเมื่อกี้ไปดูคร่าวๆว่าถ้าอยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมตรงนี้เราจะ coding เข้าไปยังไงถ้าเราอยากมีอาชีพรู้จักการอาชีพเร็วๆเนี่ยเราทำไงตอนนี้ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะวิ่งจังหวัดเนี่ยต้องมาเน้นเรื่องการศึกษาการให้สถานศึกษาโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลซึ่งเราเป็นโรงเรียน กระจายตำบลบ้านอยู่มากแต่ว่าเรายังมี การเข้าถึงน้อยมากเพราะฉะนั้นต้องกระจายเรื่องการเข้าถึงนะเทคโนโลยีโดยยิ่งเรื่องกระจายสัญญาณที่เป็น ไวไฟ หมู่บ้านแล้วก็ให้โรงเรียนได้มาใช้ผมมีตัวอย่างหนึ่งที่ที่ทำแล้วนะครับ ที่ทำที่สว่างวีระวงศ์ นะก็เป็นโรงเรียนนวัตกรรมก็คือให้มีการเรียนการสอนโดยที่สามารถสนับสนุนแล้วก็บริจาคอุปกรณ์ที่จะให้เด็กได้ใช้ก็คือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ได้กันได้ใช้ในการเรียนสอนในชั่วโมงเรียนและหลังชั่วโมงเรียนนะก็ให้ครูเนี่ยรับการพัฒนาอาจจะมาจากที่ดีป้าพัฒนาตัวครูไว้แล้วเนี่ยนะครับลงไปทำงานกับโรงเรียนโดยคิดตั้งแต่การแสวงหาความรู้นะการแก้ปัญหาโดยใช้คอมพิวเตอร์ search หาข้อมูลนะครับการที่จะสร้างอาชีพให้กับเด็กนะในระหว่างเรียนเนี่ยนะครับในชั่วโมงหลังเลิกเรียนเนี่ยอาจจะเข้าไปดูเดี๋ยวนี้ อาชีพที่เด็กสนใจเยอะอยากเป็นนักวาดอยากเป็นนักอะไรเงี้ยเขาจะมีตัวอย่างเมนูอาชีพแม้กระทั่งอาหารทำอาหารมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เด็กทำได้เช่นทำอาหารกินในโรงเรียนที่มีคุณภาพเราต้องมีการปลูกพืชนะครับเราก็ต้องวางแผนร่วมกับโรงเรียน